สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับไหนๆข้อมูล SBS ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมมันได้ออกมากันแล้วนะครับของเล่ม 97 เนี่ยเราก็เลยอยากจะเอาข้อมูลนี้นะครับผมมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังซะหน่อยนะครับโดยเราอาจจะไม่ได้เล่าทุกรายละเอียดนะครับแต่เรานะครับผมก็จะมานั่ง recap ให้ดูก็แล้วกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้จะสนใจ SBS กันเท่าไหร่นะครับเราก็เลยอยากจะมา recap ให้เลยทีเดียวนะครับผมดูจบๆทีเดียว ไม่ต้องไปดูหลายๆที่ไม่ต้องไปดูหลายๆคลิป โดยคลิปที่แล้วนะครับผมเราได้ทำคำถามข้อหนึ่งจากตัวของ SBS เล่ม 97 ไปนะครับก็คือเรื่องราวที่ว่าวันพีชจะจบใน 5 ปีไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ทวนคำถามนี้นะครับแต่เราจะไปพูดถึงคำถามอื่นกัน ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับใน SBS เล่มนี้นะครับผมมีการเปิดเผยส่วนสูงของ 6 ร่องนภาพร้อมกับอาหารโปรดนั่นเอง ส่วนสูงของคนแรกนะครับผมซาสกิอยู่ที่ 318 เซนติเมตรนะครับอายุ 34 ปีนะครับผมมีอาหารที่ชอบคือหน่อไม้ฝรั่งนั่นเอง ต่อจากนั้นแบ็กมาเรียเนี่ยนะครับผมมีความสูงมากถึง 820 เซนติเมตรอายุ 29 นะครับแล้วก็ชอบดังโกเป็นของโปรดนะครับผมต่อจากนั้นนะครับเป็นฮูซูสูง 336 อายุ 38 ปีนะครับชอบกินปลาเอลย่าปูครับโดยไอปลาเอลย่าเนี่ยนะครับผมเป็นอาหารสเปนนะลองไป search ดูหน้าตากันได้นะครับผมแล้วมันจะมีของทะเลเยอะแต่ตัวของฮูซูเองเนี่ยนะครับผมชอบกินแบบปูครับต่อจากนั้นนะครับผมมา DX Drake นะครับผมสูง 233 เซนติเมตรอายุ 33 ปีอาหารโปรดก็คือข้าวหน้าไก่ครับเพจวันนะครับผมสูง 171 เซนติเมตรอายุ 20 ปี ของชอบก็คือนาโชครับและอุนติสูงกว่าเพจวันหนึ่งเนี่ยสูง 173 เซนติเมตรอายุ 22 ปี ชอบมันฝรั่งทอดแบบมาเป็นเกลียวๆครับผมแล้วต่อจากนั้นนะครับผมก็จะมีการเปิดเผยนะครับของกลุ่มพวกกลุ่มนินจาโอนิวาบังนะครับฟุคุโรคุโจเนี่ยนะครับผมสูง 221 เซนติเมตรนะครับแต่ในพวกนินจาเนี่ยจะไม่ได้เปิดเผยของกินออกมานะแต่จะบอกว่าวิชานินจาที่ถนัดคืออะไรนะครับโดยของตัวของฟุคุโรคุโจเนี่ยนะครับผมจะยังไม่ได้บอกวิชาถนัดต่อจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นไดโกกุครับที่มีความสูงมากถึง 436 เซนติเมตรถนัดวิชาแปลงร่างครับฮันโซ 544 เซนติเมตรถนัดวิชาลอยตัวซารุโทบินะครับผม 378 เซนติเมตรถนัดคาถาลวงตาคาเซคาเงะนะครับผม 192 เซนติเมตรคาถาอัญเชิญครับจิโกกุเบนเทนนะครับ225 เซนติเมตรถนัดปืนไร้เสียงครับฟูจินนะครับ200 เซนติเมตรศิลปะการต่อสู้แบบลื่นๆรวมไปถึงไลจินก็สูง 200 เหมือนกันนะครับต่อจากนั้นนะครับผมเป็นบิชามอนนะครับสูง 182 เซนติเมตรถนัดคาถาน้ำนะครับแล้วต่อจากนั้นเนี่ยเป็นโจเมสูง 150 เซนติเมตรคาถาอัมพาตและยาซาเอมอนสูง 180 ถนัดการยิงธนู และเรื่องราวที่น่าสนใจต่อไปนะครับผมก็จะมีการโชว์ให้ดูว่าถ้าชอปเปอร์เนี่ยนะครับอายุ 40 40 กับ 60 ปีเป็นยังไง พร้อมกับมาแบบหลายเวอร์ชันด้วยนะครับผมก็มีตอนเวอร์ชันปกติกับเวอร์ชันที่แบบเป็น bad ending เนี่ยก็หน้าตาก็จะทรุดโทรมต่างกันนะครับผมตัวหนึงก็จะดูแบบยิ้มแย้มแจ่มใสอีกตัวหนึงก็จะดูโทรมๆหน่อยครับแล้วก็มีการเปิดเผยหน้าตาด้วยนะครับว่าถ้าหมวกฟางของลูฟี่เนี่ยมีหน้าตานะครับผมมันจะหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งก็ได้บอกเอาไว้ด้วยนะครับว่าเป็นแบบลุงแก่ๆแล้วก็มีบทพูดด้วยคือไอ้ลุงเนี่ยก็จะบอกว่ามึงไปบู๊เท่าไหร่ก็บู๊ไปเหอะกูไม่หายไม่พังไปไหนหรอกก็ตลกดีครับและนี่นะครับผมก็น่าจะเป็นข้อมูลส่วนสำคัญของ SBS เล่ม 97 แล้วนะครับมันอาจจะมีข้อมูลยิบย่อยอีกหน่อยแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะน่ารู้อะไรขนาดนั้นก็เลยเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวพิมพ์บอกเอาไว้ด้านล่างให้ก็ได้นะครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยกับผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม Manga World กันนะครับผม